สำหรับคนที่เลี้ยงแมวแล้วอยากให้น้องแมวอายุยืนนะคะ แนะนำสูตรนี้เลยค่ะเพราะใช้แล้วน้องแมวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย โปรเด็ดตอนนี้ซื้อ 2 แถม 5 รายการ คลิกที่ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคนที่รักแมวเหมือนลูกนะคะ เป้าหมายปลายทางก็คืออยากให้เขาสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆจริงไหมคะ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าอาหารที่ให้พวกเขาอยู่อาจจะทำร้ายน้องๆโดยไม่รู้ตัว บางก็เค็มไปบ้าง บ้างก็ใช้วัตถุดิบที่ย่อยยากดูดซึมได้น้อย เราก็เลยสร้างแบรนด์ Mew Me ขึ้นมาค่ะ ที่เป็นอาหารที่ได้รับการยอมรับในโรงพยาบาลสัตว์ สารอาหารครบถ้วนที่สำคัญไม่เค็ม และเราก็มั่นใจค่ะว่าดีต่อน้องแมวจริงๆ เพราะเราเพิ่งได้รับรางวัลอาหารแมวพรีเมียมหน้าใหม่ดีเด่น จากงานบ้านและสวน Pet Award 2022 ที่มีเฉพาะแบรนด์ระดับต้นๆของประเทศเท่านั้นที่ได้รางวัลนี้ นอกจากรางวัลนี้แล้วน้องแมวกว่าหมื่นบ้านก็ชอบอาหารเรามากถึง 97%เจ้าของก็แจ้งมานะคะ ว่าน้องแมวสุขภาพดีขึ้นมากขนร่วงน้อยลงอึเหม็นน้อยลงแล้วก็สดใสขึ้นค่ะ ฟังแบบนี้เราอยากได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าอยากดิฉันขอมอบโปรสุดปังให้ค่ะ อาหารแมว Mew Me 1 ถุงราคา 250 บาท เมื่อซื้อ 2 ถุงนะคะ รับฟรีไปเลยอาหารเม็ด 2 มื้อ รวมถึงยังได้ของแถมทั้งชุดคู่มือเลี้ยงแมว คอร์สสอน grooming แมว และคุณยังได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิก Mew Me Member Club เพื่อรับสิทธิสะสมแต้มแลกรางวัลพรีเมียมไปให้เจ้านายกันแบบจุใจ สะสมครบปุ๊บ รับปั๊บกันไปเลยทันที รวมถึงสิทธิพิเศษมากมาย ที่ทาง Mew Me เรากล้าให้กันไปเลยค่ะ เรียกง่ายๆว่าซื้อ 2 แถม 5 ในราคาเพียง 500 บาทเท่านั้น คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อรับโปรสุดปังได้เลยค่ะ
ฉีกซองแม่ผมร้องเมียวเมียวรีบวิ่งวิ่งเลี้ยวเข้ามาหาเมียวมีแม่ผมตั้งใจ